ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ผมอยากเรียนถามว่าจุดประสงค์ของการจัดอบรมครั้งนี้ ความเป็นมาเป็นไปจังไหนครับ
ครับก่อนอื่นนะครับก็ ขอนำเรียนนะครับผู้จัดรายการนะครับว่า
ครับ
ก่อนอื่นก็แนะนำตัวก่อนเนาะ
ครับผม
ครับผมนายมานพบรรพชาตินะครับนักวิชาการศึกษานะครับ
ครับ
สังกัดอบต.ธัญญานะครับ
ครับผม
ซึ่ง วัตถุประสงค์ของการจัดโครงการนี้นะครับก็หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะขอนำเรียนเกี่ยวกับงบประมาณก่อนเนาะ
ครับผมได้ครับ
ซึ่งอบต.ธัญญานะครับได้จัดตั้งสภาเด็กและเยาวชนนะครับขึ้นมา
อืมครับผม
แล้วก็ได้ของงบประมาณนะครับจากบ้านพักเด็กและสตรีนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ ครับผม
แล้วก็ได้งบประมาณมาทุกปีนะครับพอดีปีนี้นะครับรัฐบาล อุดหนุนมา 15,000 บาทนะครับก็ได้มาจัด
ครับ
กิจกรรมโครงการนะครับฝึก ให้ความรู้และฝึกทักษะนะครับการเล่นกีฬาและนันทนาการนะครับของสภาเด็กนะครับซึ่ง
ครับ
มีวัตถุประสงค์คือหนึ่งนะครับก็อยากให้ เด็กและเยาวชนนะครับของ ภายในตำบลของเราเนี่ยนะครับให้ รู้จัก เล่นกีฬารู้จักการออกกำลังกายนะครับ
ครับ ครับ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ส่งเสริม พอดีว่าในยุคโควิดนะ
ครับ
กิจกรรมต่างๆอาจ จะไม่ได้จัดนะครับก็ใช้
ครับ
โครงการนี้นะครับเพื่อให้เด็กและเยาวชนนะครับได้พบปะสังสรรค์พูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนความคิดนะครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็ ให้เด็กและเยาวชนนี้ห่างไกลยาเสพติด
ครับ
ครับผม
ครับไอหลังจากอบรมเธอเนี่ยเหรอ มีจุดมุ่งหมายแล้วก็เป้าหมายอย่างไรต่อครับให้สำหรับเด็กเด็กน้อยชุดโครงการนี้ครับ
ครับพอดีนะครับ ซึ่งงานการศึกษาของอบต.ธัญญานะครับก็ได้เล็งเห็น
ครับ
คุณค่าเล็งเห็น
ครับ
ผลประโยชน์เล็งเห็นคุณภาพของเด็กนะครับเพราะว่า
ครับ
จะสังเกตได้มาทุกปีนะครับของเด็กและเยาวชนของเรานะครับ
ครับผม
ช่วงที่ไม่มีโควิดนะครับก็จะมีการแข่งขันกีฬานะครับกีฬาทุกปีนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกีฬาเปิดนะครับของ
ครับ
ตำบลธัญญาเราจะส่งทุกปีนะครับ
ครับผม
แล้วก็อยากให้เด็ก หันมาเล่นกีฬา เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับสารเคมีเนาะ พวกยาเสพติดเยอะนะครับก็ อนาคต
ทั้งถือทั้งหาง่าย
ครับผมอนาคตอยากหนึ่งนะครับอยากสนับสนุนให้มีลานกีฬาเยอะๆนะครับ
ครับผม
ก็มีลานกีฬาแล้วก็มีการมอบอุปกรณ์ กีฬาด้วย
ครับ
ตรงนี้นะครับเพราะว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับคืออยากได้แสงสว่าง ติด ทุกสนามกีฬานะครับเพราะว่า
ครับ
จะได้ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนของเราได้เล่นในเวลากลางคืนด้วยตรงนี้นะครับ
ครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณพี่วิทย์นะครับ แล้วก็ทางช่องเรามีเสื้อมามอบให้นะครับ
อ๋อครับผมครับผม เออ เสืองามตัวนี้ AA Sport
ครับ ครับตอนนี้ก็อยู่กับท่านผู้บริหารสูงสุดของ อบต.นะครับธัญญาหรือองค์การบริหารส่วนตำบลธัญญานะครับอยู่กับท่านนายกครับขออนุญาตท่านนายกนะครับขออนุญาตสวัสดีครับผมสวัสดีครับขออนุญาตท่านนายกครับเอ่ยชื่อเสียงเรียงนามให้กับทางช่องนะครับผมให้กับผู้ชมนะครับ
ครับผมครับผมทองใบวันเคลื่อนนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธัญญา
ครับ
ก็ อยู่ที่นี่ก็ตั้งแต่ตั้งอบตมา อบตเราตั้งมา 40 ปี
20 ปีนะครับ
24 ปีเรา
24 ปี
24 ปี
24ปี
ทีนี้ก็มาอยู่ที่นี่ 20 ปี
20 ปีโอ้โห
ว่างเว้น 20 ปี 4 ปีเพราะเขาเปลี่ยน
โอ้ครับเปลี่ยน
อยู่พักหนึ่งครับ
ครับ ขออนุญาตสอบถามท่านนายกนะครับว่าโครงการ จัดให้เด็กได้เล่นเด็กได้ออกกำลังกายเนี่ย ท่านนายกมีแนวทาง ให้เด็กในตำบลให้เด็กในตำบลเนี่ย มีการพัฒนายังไงครับ
คือปกติเนี่ย ของอบต.ธัญญาเนี่ยเราก็จะจัดข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีทุกปีเรื่องการแข่งขันกีฬา
ครับ
เรื่องการส่งเสริมเยาวชน
ครับ
พอดีมีงบประมาณส่วนหนึ่งซึ่งเป็นของสภาเด็กและสตรี ซึ่งได้ของโครงการของคมจ.
ครับ
ก็เป็นโครงการหนึ่ง
ครับ
แต่ที่แน่ๆก็คืออบต.เราตามหน้าที่จะต้องมีการสนับสนุนเด็กและเยาวชนอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องการกีฬา
ครับ ครับ
อย่างข้อบัญญัติทุกปีนี่ของการแข่งขันกีฬาเยาวชนชุมชนสัมพันธ์
ครับ
เราตั้งทุกปี
ครับ
ทำทุกปี
ครับ
แต่มาว่างอยู่ช่วงระหว่างที่โควิดระบาดโควิด -19 มีผลกระทบ
ครับ
ก็เป็นไปตามมาตรการในการป้องกันและควบคุม
สบค
ก็เลยเว้นมาประมาณ 2-3 ปีไม่ได้จัดแต่ข้อบัญญัติงบมาตั้งทุกปี
ครับ ครับครับ
ตั้งเพื่อดำเนินการทุกปี
ครับ
เพื่อให้เด็กมีส่วนร่วมแล้วก็ มีส่วนร่วมในการ ออกกำลังกาย
ครับ
ห่างไกลยาเสพติดคือเป้าหมายแล้วก็เป็นโครงการของอบต.ธัญญาเป็นหลักเลย
ครับ
ครับ
ครับผม ก็เป็นข้อบัญญัติที่ท่านนายกได้บอกไว้นะครับว่าเพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กโดยการออกกำลังกายและเล่นกีฬาก็ขอขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างยิ่งนะครับผมที่ให้ข้อมูลครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณท่านนายกครับขอบคุณครับครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับครับตอนนี้เราก็อยู่กับท่านปลัดนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลธัญญานะครับท่าน ปลัดขององค์การบริหารส่วนตำบลธัญญาชื่ออะไรชื่อเสียงเรียงนามเดี๋ยวให้ท่านเอ่ยนามครับเชิญครับพี่บอยครับ
ผมธีรศักดิ์ ศรีวิจิตรนะครับเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลธัญญา อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมโครงการนะครับที่มีการส่งเสริม สนับสนุนเด็กและเยาวชนนะครับในสภาเด็กนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลธัญญาซึ่งเป็นในปีงบประมาณ 2564 นะครับ เราก็ได้จัดสรรงบประมาณในการที่จะส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กๆนะครับเยาวชนได้ เล่นกีฬานะครับเพื่อมีเพิ่มทักษะและความสามารถในด้านกีฬา เพื่อให้ เด็กและเยาวชนได้ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับสืบเนื่องจาก ห้วงเวลาปีงบประมาณ 2563-64 นะครับก็ห่างเหินในเรื่องของการ กิจกรรมการเล่นกีฬาพอสมควรสำหรับเด็กๆนะครับก็เนื่องจากว่า เป็นช่วงของ โรคนะครับโรคระบาดโรคติดต่อ ที่ทราบกันดีก็คือโควิด -19 นะครับก็เลย งดกิจกรรมในเรื่องของกีฬานะครับ ทั้งนี้ก็ยังตระหนักนะครับในเรื่องของการที่จะสนับสนุนให้ เด็กเยาวชนได้ มีการออกกำลังกายและเล่นกีฬานะครับอยู่เสมอนะครับซึ่งโครงการนี้เราก็ได้ตั้งงบประมาณในปี 2564 ไว้แล้ว ที่จะดำเนินการนะครับก็เลยได้มีโอกาสได้ดำเนินการโครงการกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับ โดยวัตถุประสงค์หลักก็คือนะครับให้ เด็กๆน้องๆนะครับลูกหลานเยาวชนนะครับได้ เล่นกีฬานะครับเพื่อส่งเสริมสุขภาพแล้วก็ ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับเป็นห่วงที่ช่วงนี้ก็มีการ ปิดเทอม ไม่ใช่ปิดเทอม <laughs> เป็นช่วงของการหยุดเรียนนะครับ
หยุดเรียนเรียนออนไลน์ใช่ไหมพี่ปอครับเนี่ย
เรียนออนไลน์ ก็เป็นการส่งเสริมให้เด็กได้ออกกำลังกายมีกิจกรรมร่วมกันอีกด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับ
ครับก็เป็นท่าน พี่ปลัดพี่ปอทีนะครับเรียกสั้นๆว่าท่านปอนะครับผมก็ตามที่ท่านเอ่ยมาครับ โครงการจัดมาเพื่อให้เยาวชนในตำบล นะครับธัญญาได้เล่นกีฬานะครับเพราะว่าไม่มีกีฬามาแล้วประมาณ2 ปีนะครับเนื่องจากว่าเกิดปัญหาของ โรคระบาดนะครับ โควิด -19 นะครับก็ขอขอบคุณท่านพี่ปออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับผู้ฝึกสอน หัวหน้าสถานี วันนี้ ขออนุญาตถามชื่อเสียงเรียงนามประกาศต้นสังกัดครับ
ครับ ครับก็ผมอาจารย์วีรยุทธ์กองวงศานะครับ มาจากคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ครับ
นะครับแล้วก็นำทีมสตาฟนะครับทีมสตาฟเป็นทีมสตาฟของทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ครับผม ครับ
ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ส่งเข้าร่วม นะครับการแข่งขันกีฬาอาเมเจอร์ลีก
ครับ
นะครับซึ่งปีนี้เขางดไป
งดไปครับ
นะครับ ครับแล้วก็ ทีมสตาฟเราวันนี้มากันทั้งหมดนะครับจำนวน7คนนะครับซึ่งมีผมนะครับเป็นหัวหน้าเป็นเฮดโค้ชแล้วก็มีทีมสตาฟอีก6คน
ครับ ครับผม ครับ
นะครับซึ่งทีมสตาฟ ก็เป็นนักศึกษาแล้วก็ เรียน
ครับ
ในสาขาวิชาการจัดการการกีฬาพละการสาขาวิชาพละศึกษาแล้วก็สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เป็นสาขาวิชาที่เรียนเกี่ยวกับกีฬา
ครับผม
นะครับแล้วก็เขาก็เป็นนักกีฬาแล้วก็เป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัยแล้วก็
ครับ
มีส่วนช่วยในเรื่องของการ ฝึกประสบการณ์แล้วก็ มีส่วนช่วยในเรื่องของการมา ทำทีมกีฬาของทีมมหาวิทยาลัย
ครับผม สิมาสัมภาษณ์สอบถามการอบรมของมื้อนี้
ครับ
ต้องการฝึกทักษะให้เด็กน้อยจั่งใดครับ
ครับก็ตามที่นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลธัญญานะครับที่ได้มีโครงการอบรมนะครับซึ่งโครงการอบรมนี้ฮะให้ชื่อว่าการอบรมให้ความรู้และพัฒนาทักษะกีฬา
ครับ ครับ ครับผม
นะครับซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยภาคเช้าเนี่ยนะครับในช่วงเช้าเนี่ยเราก็
ครับ
ว่าเรื่องของความรู้เบื้องต้น
ครับ
เกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลในฐานะที่ เยาวชนเหล่านี้จะเป็นอนาคต นะครับข
ครับ
องสังคมของชาติเรา
ครับผม
นะครับในส่วนของ การให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอล
ครับ
ก็จะมีประเด็นต่างๆนะครับอย่างเช่นนะครับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับภูมิหลังของกีฬาฟุตบอลอย่างน้อยๆเยาวชนต้องรู้ว่าที่มาที่ไปของฟุตบอลมันเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะครับแล้วก็ฟุตบอลทำไมเขาใช้เท้าเล่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นการให้ในภาพความรู้หรือว่าในเรื่องของกติกาการเล่น
ครับ ครับ ครับ
เด็กเยาวชนและเยาวชนนะครับเขาจะนำกติกาการเล่นไปใช้ในการแข่งขันเพื่ออะไรครับเพื่อพอเขารู้กติกาเขาเข้าใจกติกาเขาจะลงไปเล่นลงไปทำการแข่งขันอย่างเข้าใจ
ครับผม
เมื่อเขาไม่ทำผิดกติกาเขาก็จะไม่ฟาวล์
ครับ
เมื่อไม่ฟาวล์การเล่นมันก็จะดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย
อืม
นะครับประเด็นต่อมานะครับในเรื่องขององค์ความรู้ที่เขาจะได้รับนะครับในเรื่องของการซ้อมการฝึกซ้อมกีฬาฟุตบอลเขาควรจะรู้ในขั้นตอนอะไรบ้าง
ครับ ครับ
นะครับเริ่มการฝึกซ้อมเขาจะเริ่มต้นด้วยการซ้อมจากอะไร
ครับ
นะครับก็จะ basic พื้นฐานในขั้นตอนการฝึกซ้อมกีฬาฟุตบอลเริ่มจากการ warm up นะครับการอบอุ่นร่างกายการเตรียมความพร้อม
อืม อืม
การฝึกสมรรถภาพทางกายนะครับการฝึกทักษะเทคนิคนะครับแท็กติกแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือการ
ครับ
cool down แต่ว่าบังเอิญว่านะครับเยาวชนรุ่นนี้เป็นเยาวชนรุ่นจิ๋วนะครับในเรื่องของการฝึกสมรรถภาพทางกายเนี่ยเราก็จะยังไม่เน้นนะครับเราจะเน้น
ครับ
basic พื้นฐาน นะครับ basic movement นะครับ fundamental movement ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวอย่างง่าย
ทักษะง่ายๆ
ที่เหมาะกับเด็กและเยาวชนรุ่นจิ๋วซึ่งไม่เกิน 14 ปี
ครับ
นะครับซึ่งการเคลื่อนไหวนั้นก็เริ่มตั้งแต่การเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่
ครับ
นะครับกับการเคลื่อนไหวแบบมีการเคลื่อนที่ไปด้วยผสมผสานกัน
อื
ซึ่ง ถ้าเยาวชนรุ่นจิ๋วนี้มีการเคลื่อนไหวที่ดีนะครับนะฮะมันจะนำไปสู่ถึงการฝึกทักษะได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะอะไรครับเวลาเราเคลื่อนที่ไปถ้าเราเคลื่อนที่แล้วหกล้ม นะครับพอเวลาเราจะเตะลูกบอลแล้วเวลาเราจะแสดงทักษะอะไรต่างๆมันก็จะมีปัญหา
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการสไลด์ที่
อืม
มีประสิทธิภาพจะส่งผลต่อการเล่นในจังหวะของฟุตบอล
ครับ
นะครับซึ่ง ประเด็นต่อมาคือการฝึกทักษะซึ่งช่วงของ 10 โมง ครึ่งเราก็ลงมาทำการฝึกในเรื่องของทักษะกีฬาซึ่งทักษะในกีฬาฟุตบอลนั้นจะมีอยู่
ครับผม
5 อย่างนะครับ
ครับ
5 อย่าง 1. การเลี้ยง นะครับ
อืม
2. การ control
ครับ
3. การส่ง
ครับ
นะครับ 4. การ มงการยิงนะครับเลี้ยงส่งมงยิง control นี่คือทักษะในกีฬาฟุตบอลที่เด็กและเยาวชนควรจะได้รับการพัฒนาในเรื่องของทักษะนะครับที่ให้ทำให้เกิดความชำนาญรวมไปถึงเทคนิคเด็กและเยาวชนนะครับรุ่นจิ๋วนี้
ครับ
จะต้องมีวิธีการนะครับวิธีการในเรื่องของการส่งที่ถูกต้องการเลี้ยงที่ถูกต้อง
ต้อง
นะครับ การยิงการ control อะไรให้มันถูกต้องเพื่ออะไรถ้าเขามีความ การฝึกปฏิบัติทักษะนั้นถูกต้องเวลาเราเขานำไปประยุกต์ใช้กับตอนที่แล้วเขาไปเล่นเป็นทีมเขาไปใช้ในการแข่งขันมันจะเกิดประสิทธิภาพ
ครับ
นะครับเกิด ทักษะที่มีความชำนาญเกิดวิธีการที่ถูกต้อง
ครับ
มันจะทำให้การเล่นฟุตบอลนั้นมีคุณภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้น อนาคตของชาติ ที่จะก้าวเข้าไปสู่ในระดับทีมชาติหรือก้าวไปสู่ในระดับอาชีพนะครับพื้นฐานเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวเทคนิคทักษะเพื่อที่จะต่อยอดไปสู่แท็กติกขั้นสูงที่จะ เอาไปใช้ในการเล่นเป็นทีมครับ
ครับผม
เดิมทีแล้วนะครับก็ทีมสตาฟเป็นทีมสตาฟของทีมมหาวิทยาลัย
ครับผม
นะครับก็ทำทีมในนามของมหาวิทยาลัยมา ทั้งปีนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะครับในช่วงนี้ก็ รายการต่างๆก็งดแข่งขันนะครับเขางดแข่งขันก็
2 ปีแล้วเนาะครับ 2 ปีแล้ว
ทีมก็พักการซ้อมไป
ครับ
นะครับจะเริ่มกลับมาซ้อมอีกทีนึงเปิดเทอมหน้าครับเปิดเทอมหน้าก็ น่าจะเป็นปลายปีนี้จะกลับมาซ้อมแล้วก็นะครับเนื่องว่ามันมีรายการการแข่งขันของทีมมหาวิทยาลัยในระดับมหาวิทยาลัยมี
ครับผม
3-4 รายการตลอดระยะเวลา1ปีนะครับ
ครับ
อันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีนะครับที่ได้
ครับผม
มาร่วม ฝึก ทักษะฝึกประสบการณ์ให้กับน้องๆครับพัฒนา
ทักษะพัฒนาเด็กน้อย ครับพัฒนาเด็กน้อย
ครับ
เบื้องหลังมันก็เล่นบ่เป็นคนดอกแต่ไม่ทักษะ
ก็ ครับ
ยังหน่อยมันก็ได้ความรู้เนาะครับ
ครับใช่ครับก็ถือว่า องค์การบริหารส่วนตำบลธัญญาเนี่ยก็ถือว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็งครับมีสภาเยาวชนที่ขับเคลื่อนให้
ครับ อื ม
สังคม ที่ละแวกใกล้เคียงนี้มีความเข้มแข็งแล้วก็ทำให้เยาวชนมีโอกาสในการ
มีกิจกรรม
มีกิจกรรมและมีโอกาสในการพัฒนา
ได้แสดงออก
ครับได้แสดงออกครับ
ขอบคุณอาจารย์บิ๊กนะครับ
ครับผม
ที่ให้เกียรติ แล้วก็ อนุญาตให้ทางช่องเรามาถ่ายทำการอบรมครั้งนี้
ครับ
แล้วทางช่องเรามีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาฝากครับ
ครับผม
โอเคเนาะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับผมยินดีครับผม